เชิญนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
อ่ามองกล้องด้วยหน่อยครับมองกล้องด้วยครับ มองกล้องด้วยครับ มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับ อ่าเอ
ถ่ายทุกเม็ดเลยเนี่ยกลุ่มเนี้ยทุกเม็ดเลย ขอให้ได้ขึ้นมาได้ได้ถ่าย อะไร เหมือนกับปุ้ยนนทพันธ์ขึ้นมาปุ้ยก็ต้องขึ้น เออรู้ออกไหมอ่ะ
ครับก็อย่าเพิ่งกลับนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี ฉลองเดือนเกิดนะครับของสมาชิก
ค่ะยังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะคะเดี๋ยวนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมี
ยังนะครับ
การเป่าเค้กของอะไร
เดือนเกิดของ
เดือนเกิดของสมาชิกของเราในเดือนนี้นะคะสักครู่นะคะ
ของสมาชิก นี่นะครับกำลังใจของเพื่อนๆสมาชิกของชมรมเทียนชัยพัฒนานะครับที่มอบให้กับประธานคนใหม่นะครับประธานสมัยที่เก้านะครับ นะครับคือคุณสิทธิชัยทองจันทรานะครับมีผู้สนับสนุนนะครับถึงหกสิบแปดเสียงนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนหนึ่งเสียงนะครับรวมเป็นหกสิบเก้าเสียงนี่คือคะแนนท่วมท้นเลยนะครับนี่นะครับเป็นสร้างเป็นประวัติศาสตร์นะครับของชมรมเทียนชัยพัฒนา อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่านี่ครับนี่ครับ อ่าขอบคุณครับ
อยู่ตลอดกาล
เพชรน้ำหนึ่งหน่อยนะเพชรน้ำหนึ่งเพลงอะไรนะมันเพชรอะไรนะเพชรน้ำหนึ่งเพลงอะไรวะ
เย่นี่ร้องเหรอ
ฉลองเพลงอะไรอะ
หนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อยเนี่ยขึ้นให้ดูด้วย เขาอะไรเสร็จหนึ่งในร้อย
อ่าเสียงดังๆหน่อยเสียงดังๆหน่อยแล้ว เสียงดังๆหน่อยไม่ได้ยินแหละอ่ะ
เราได้ประธานคนใหม่แล้วใช่ไหม
อ่ะดังนิดนึง เอาใจโยไหม
ชัยโยเดี๋ยวออกนอกหน้า
อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ครบยังครับครบยังครับ
เฮียบัว
เกิดให้กับสมาชิกนะครับ
ได้ได้
นะครับ
นะคะท่านที่หก อ๋อประธานคนใหม่ของเราคุณสิทธิชัยทองจันทานะคะ
ที่ปรึกษา ทุกท่านนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ไม่ได้กล่าวชื่อท่านและเกิดในเดือนมีนาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมฉลองเดือนเกิดของท่านนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลความตั้งใจ ให้ได้สม ดังไฟ ไป จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดก็รู้ล่วงราบรื่น
เสียงผู้ชายบ้างเสียงผู้หญิงดังก้องกังวานตลอดเวลา
สิ่งประเสริฐในความตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเกิน ห้ามสิ่งใดทุกทุกวันราบรื่น อายุยืนปลอดโรคความภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อะไรของชมรมเกิดกันหลายมากนา มากท่านหลายตา <laughs> นั้นก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดในเดือนนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานคนใหม่ ขอให้นำพาชมรมไปสู่ความยิ่งใหญ่เกรียงไกรต่อไปในอนาคต ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับ
Happy birthday to you. ไปไหนอ่ะ สุขกันเถอะเรา ต้องไปทำไม อย่ามัว คิดใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน เราคือละครอย่าเอาเลยสุขทุกอย่างเราเป็นเช่นกัน แต่ไปทำบุญ แต่กรรมมันดา อย่ามัวสุขใจยิ้มสู้มันเป็นไป เธอจำรักดวงตา ดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจ ลืมสุขกันเธอดี อย่ามัวลีลา อย่าทำงานน้อยยิ้มที่พอใจชื่น สิ่งจะดำรง ใจ สุขกันเถอะเราเข้าไปทำไม อย่ามัว อย่าเอาเลยสุขทุกอย่างเกิดเป็นเช่นกัน ไปไปทำบุญ อย่ากำมันดานอย่ามัวสุขสันต์ยิ้มสู้มันเป็นไป เธอสำราญทั่วเมืองฟ้า หัวใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เลย สุขกันเถอะดี อย่ามัวลีลา อย่าทำหน้างอยิ้มให้พาใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงยืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนจงไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนจงไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย แหม ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมาร้องเพลงกับพวกเรานะคะ นุช ไม่ใช่ตัวนุช ค่ะ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เสียงปรบมือนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะท่านประธานผมว่าใช้ไมค์ไหมฮะ
เออต้องไม่มีมาถึงจะเสียงดัง มันก็ซิบเป็น
คือเป็นประธานสมัยที่เก้าที่ผม อ่า หมายมั่นปั้นมือมาตั้งแต่สมัยที่แปด แต่ปรากฏว่าท่านยังไม่อยากจะขึ้นนะฮะ แต่ที่มาถึงสมัยที่เก้าจำเป็นแล้วต้องขึ้นเรียกไม่ได้แล้วครับเพราะว่าท่านผลงานเยอะนะฮะเป็นคนดี มีฝีมือ แล้วก็อย่างที่ท่านพูดถึงอ่ะอยู่เบื้องหลังมาตลอดเดินไปเดินมาตรวจไปตรวจมาตรงไหนถูกตรงไหนผิดท่านดูหมดนะฮะ แล้วผมผมสมัยที่ผมเป็นประธานผมค่อนข้างจะสบายนะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยนะเพราะว่ามีเลขาที่ดีนะหายาก นะเพราะว่าคนประเภทอย่างนี้นะเป็นประธานแล้วคุณไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องนี้ผมว่าคุณขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะครับ เหมือนสมัยผมเนี่ยผมก็บอกว่าขออยู่หนึ่งสมัยนั่นเองนะ ไม่ได้ขออยู่เยอะเลย นะฮะทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นว่า ในคณะกรรมการทุกท่านบอกว่าคุณเนี่ยอยู่จนคุณไม่อยากจะอยู่เป็นประธาน คือปัญหามันเลยเกิดว่าทำไมผม ทำไมถึงต้องลงอยู่ข้างๆนั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็คือคุณณรงค์นะฮะ เป็นคนเรียกว่าพูดง่ายๆว่าสมัยนู้นก็
ก็ขอบคุณนะขอบคุณท่าน ประธานกิตติศักดิ์ถาวรนะฮะคุณใจเทพวีระพุทธสันนะฮะประธานชมรมห้าสมัยนะฮะ ท่านก็ท่านทนอยู่หรืออยู่ทนผมไม่ทราบนะฮะอยู่ตั้งสิบปีนะฮะท่านก็โอเคนะฮะท่านได้รับชมรมนะฮะ จริงๆขอขอพูดความในใจนิดหนึ่งนะครับ ชมรมเทียนชัยพัฒนาเราก็คือชมรมนะฮะ ทุกคนเป็นเจ้าของทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านรักชมรมนะฮะก็ขอความรักใคร่สามัคคีนะครับช่วยเหลือกันนะฮะอย่าทิ้งชมรมนะฮะไม่มีชมรมไม่มีพวกเรานะฮะพวกเรามาจากต่างทิศต่างทางทั้งหมดนะฮะคนละอาชีพอายุป่านนี้รับมาเจอกันได้ยังไงก็เพราะว่าเรามี ชมรมเทียนชัยพัฒนานะฮะเป็นเสาหลักของเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณครับซอสมศรีครับก็อย่าลืมนะฮะคำมั่นสัญญานะฮะท่านจะสนับสนุนและอยู่เบื้องหลังผมตลอดนะฮะห้ามทิ้งผมเด็ดขาดนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮียเชิญครับเฮีย
อ่ะยกหน่อยครับยกหน่อยครับ